ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เป็นวันพระเล็กตรงกับวันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่เราได้มีการพิจารณาธรรม พิจารณาตน ชัดเจนมากขึ้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ร้าย เหตุการณ์ดี ส่วนใน Facebook ก็มีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวโดยที่ หลวงแม่พยายามที่จะให้แอดมินเข้าไปช่วยในการที่จะปรับมีเรื่องเล่าถึง เรื่องที่น่ารู้ เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับวัดของเราทุกวัน ให้ทำหน้าที่นี้ให้เป็นปกติทุกวัน ญาติโยมที่มาขอให้เข้ามาใน Facebook นะคะ จะได้ช่วยกัน ดู ช่วยกัน คอมเมนต์ ให้ ให้ข้อคิดเห็น ให้ข้อคิดเห็น ชอบไม่ชอบอย่างไร จะไปทางทิศทางไหนนะคะ จะได้ชัดเจนมากขึ้น เมื่อเช้านี้เล่าเรื่อง ยังไม่ได้ส่งเหรอ ยังไม่ได้ส่ง เมื่อวาน เมื่อวานนี้เล่าเรื่อง พระไภษัช เมื่อวานนี้เล่าเรื่องพระไภษัชค่ะ เมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ส่งข้อความอะไรขึ้นไป จะมีเรื่อง ที่คิดว่า สังคมข้างนอกอาจจะ รู้บ้างไม่รู้บ้าง รู้โดยไม่ตลอดนะคะ เราก็พยายามที่จะให้องค์ความรู้ให้ครอบคลุมมากขึ้น บางทีก็เป็นเรื่องเล็กๆ เป็นเรื่องเล็กๆ อาจจะ นึกว่าไม่สำคัญ แต่ว่าเราก็จะไปมีความรู้สึกว่า อ๋อเหรอ มันเป็นอย่างนั้นเหรอ มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เรื่องพระไภษัชยคุรุไวทูริยประภาตถาคตเจ้า ซึ่งเป็น พระพุทธเจ้าหมอยา องค์ใหญ่ที่สุด องค์แรกในประเทศไทย คือที่วัด Songdhammakalyani นะคะ ทีนี้ก็จะถามว่าทำไมพระพุทธเจ้าองค์นี้มี พระวรกายสีน้ำเงิน เราก็ต้อง ทำความเข้าใจว่ามีที่มาที่ไปยังไง ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธเจ้าเราจะนั่งตัวเขียวตัวน้ำเงินอย่างนั้นนะคะ แต่สีเนี่ยมันเป็นตัวแทน มันเป็นสัญลักษณ์หมายถึงอะไร เราทำความเข้าใจอย่างนี้นะคะ สีน้ำเงินเนี่ยคนทิเบตเขาใช้เป็นสัญลักษณ์แทนหินลาปิสลาซูลี หินลาปิสลาซูลีนี้เป็นหินสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ถ้าแพง ถ้าแพง ถ้ามีราคาจะมีแร่ทองคำผ่านค่ะ จะสวยมากนะคะ เวลาที่เขาเจรไนเป็นเม็ดแล้วเขาเอามาร้อยที่คอเนี่ย ถ้าเป็นสายที่แพงๆเนี่ย ความระยับของแร่ทองที่ผ่านในเม็ดสีฟ้าเนี่ยจะน่าสนใจมากๆเลยห้อยที่คอเนี่ยจะน่าสนใจมากๆ เขาก็เลยใช้สีน้ำเงินน่ะเป็นสัญลักษณ์หมายถึงพระพุทธเจ้าที่เยียวยา คนไทยก็บอกไม่รู้จักมีความรู้สึกห่างไกลกับพระไภสัชยคุรุไวทูริยตถาคตเจ้านะคะแท้ที่จริงแล้วคนไทยรู้จักดีเลยแต่รู้จักในนามของพระกริ่งนะคะพระกริ่งก็คือพระไภสัชเนี่ยแหละ ถ้าเป็นหมอนะคะพวกหมอโดยเฉพาะพวกหมอเภสัชที่เขาเรียนทางเภสัชเนี่ยเขาจะมีพระประจำของเขานะคะก็คือองค์เดียวกัน แต่ว่าของไทยเนี่ยเราจะไปติดรูปแบบของของ ก็ทำหน้าตารูปทรงเหมือนกับพระพุทธเจ้าแต่ว่ามือในมือเนี่ยจะถือถ้าไม่ถือหม้อน้ำมนต์เล็กๆนะคะก็จะถือลูกสมอลูกสมอมีความหมายถึงยาเป็นยานะคะเวลาปีใหม่เวลาปีใหม่เนี่ย รัฐบาลก็จะนำพระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญออกมาให้ ชาวไทยได้สักการะนะคะองค์ที่สามค่ะนับองค์ที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะองค์ที่สามมักจะเป็นพระไภสัชยคุรุเสมอนะคะสังเกตดูลูก ลูกสมอลูกสมอในในพระหัตถ์ของท่านนะคะถ้าไปที่ ถ้าไปที่เขมร บรรดา พระไภษัช จะอยู่ตามศาลาที่เรียกว่าอโรคยาศาลาอโรคยาศาลานี้ตื่นเต้นอีกค่ะ แทบจะทะลุภาคกลางของประเทศไทยนะคะเดิมเนี่ยเป็นบริเวณที่ขอมขยายอาณาเขตมามีศาลาอโรคยาที่พบแล้วกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบแห่งและในศาลาอโรคยาเนี่ย จะมีพระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุเป็นประธานทั้งสิ้นแต่เนื่องจากท่านองค์เล็กองค์ประมาณขนาดนี้นะคะหน้าตักประมาณหนึ่งฟุตเนี่ยก็เลยจะถูก ยกไปไหนมาไหนง่าย เขาก็ยกยกขโมยบ้างนะคะทางทางการยกไปเก็บเอาไว้นะคะในพิพิธภัณฑ์บ้างถ้าไปที่เขมรจะเห็นรูปพระไภสัชยคุรุเยอะค่ะเยอะมีมีจำนวนมากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ในเมืองหลวงหรือเมืองในเมืองเสียมราชเนี่ยนะคะ ก็ก็มีก็มีมากเท่าที่หลวงแม่ได้ได้ไปสัมผัสดู ทีนี้ในรูปที่เราสร้างที่วัดเราเนี่ยสืบเนื่องมาจากเมื่อหลวงแม่บวชตอนที่หลวงแม่ออกบวชเนี่ย เกิดนึกขึ้นมาได้ว่า เมื่อเจ็ดปีก่อนก่อนออกบวชเนี่ยได้เห็น นิมิตนิมิตก็คือ ภาพที่ได้เห็นในขณะที่ทำสมาธิได้เห็นนิมิตรูปพระไภสัชยคุรุ เป็นหินที่แกะสลัก จากหินก้อนใหญ่ไม่ใช่หินก้อนใหญ่ภูเขาล่ะใหญ่มากนะคะภูเขาเลยแกะสลักจากภูเขาเขาเรียก monolithic monolithic นี่ก็คือเป็นก้อนเดียวนะไม่มีการต่อเติมตรงไหนนะคะทั้งก้อนเลยค่ะแกะสลักเป็นรูปพระไภสัชยคุรุ มีลานกว้าง ลานข้างหน้าเนี่ยค่ะกว้างแล้วก็ตรงหัวเข่าท่านหัวเข่าด้านขวาหัวเข่าด้านขวานะเป็นประตูที่คนเข้าไปสักการะท่านภายในตัวท่านเนี่ยค่ะเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นห้องโถงใหญ่แล้วก็มีที่สักการะเป็นพระไภสัชยคุรุองค์เล็กอยู่ภายในที่คนเข้าไปสักการะไปอ้อนวอนขอส่วนใหญ่แล้วก็คือขอเรื่องความ ให้ท่านช่วยในเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเองความเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติพี่น้องพ่อแม่แล้วแต่นะคะจึงเป็นพระพุทธเจ้าที่เราเรียกว่าเป็นหมอยาเป็นหมอยาสำหรับที่วัดเราเนี่ย พอเมื่อหลวงแม่เห็น นึกขึ้นมาได้ว่าเป็นภาพที่เราเห็นเมื่อเจ็ดปีก่อนนะเอ๊ะหรือว่าท่านจะให้เราทำงานนี้กระมังก็เดินทางไปต่างประเทศนะคะไปดูว่ารูปที่เราเห็นในนิมิตน่ะมันมีของจริงอยู่ข้างนอกหรือเปล่าหรือว่าท่านจะให้เราทำเมื่อ เดินทางไปพม่าก็ดีไปอินเดียก็ดี ไปเมืองจีนก็ดีนะคะไม่ได้เห็นรูปพระไภสัชยคุรุที่เราเห็น แต่ในในรูปปริบทที่หลวงแม่เห็นนะเป็นแบบจีนเป็นแบบจีน ก็เลยนึกว่าท่านคงให้เราทำหน้าที่นี้กระมังให้เราทำหน้าที่สร้างพระไภสัชยคุรุกระมังนะคะเป็นที่มาของการที่หลวงแม่ไปติดต่อช่างเอารูปเขียนรูปเขียนที่เคยเขียนเอาไว้เป็นภาพสเก็ตช์คร่าวๆที่เขียนในนิมิตเนี่ยนะคะเอาไปให้ช่างเขาดูบอกว่าให้ช่างทำขนาดนี้นะขนาดของหลวงแม่ก็ ค่อนข้างจะเวอร์นะคะบอกว่าให้ทำหน้าตักหนึ่งร้อยแปดนิ้วหนึ่งร้อยแปดเนี่ยเป็นตัวเลขมงคลเนี่ยนะคะเป็นตัวเลขมงคลให้ทำหน้าตักหน้าตักหนึ่งร้อยแปดนิ้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าความสูงเท่าไหร่แต่โดยสัดส่วนแล้วเมื่อหน้าตักหนึ่งร้อยแปดนิ้วเนี่ยความสูงจะอยู่ได้ที่องค์ปัจจุบันนะคะสามเมตรยี่สิบห้าเซน ทำไมสร้างเวอร์ทำไมสร้างใหญ่ เพราะว่าเมื่อตอนเด็กๆตอนที่เข้ามาช่วยงานหลวงย่าเนี่ย ก็เห็นว่า ตอนที่เรามาสร้างวัดใหม่ๆนะคะ พระองค์เล็กองค์น้อยเนี่ยจะถูก ขโมยอะค่ะพยายามงัดแงะ จะเอาทองเหลืองไปขาย ก็เลยนึกในใจว่าถ้าเราสร้างนะเราจะสร้างองค์ใหญ่ไม่ให้ท่านไม่ให้คนไหนยกไปได้เลยประมาณนั้นก็เลยสร้างองค์ที่เราเห็นเนี่ยนะคะเป็นองค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ยกไปไม่ได้หรอก เพราะว่าเราสร้างท่านเสร็จแล้วนะคะอัญเชิญท่านมาแล้วอัญเชิญท่านมาประดิษฐานแล้วตอนที่ยกมาเนี่ยท่านเหาะมานะเหาะมาก็คือมาโดยรถรถแล้วก็เขาใช้เครนยกอะค่ะใช้เครนยกวางปุ๊บพอวางเนี่ยนะคะได้เวลาเก้าโมงพอดีเลยได้เวลาเก้าโมงพอดีเป็นสิริเป็นฤกษ์ที่ดีมากๆเสร็จแล้วก็ถ้าจะตั้งท่านทิ้งเอาไว้อย่างนั้นก็ น่าเสียดายนะเพราะว่าขี้นกจะใส่กว่าที่เราจะสร้างวิหารเสร็จนะนานมากๆเลยก็เลย หุ้มท่านค่ะหุ้มท่านด้วยผ้าแล้วก็สร้างเอาสังกะสีค่ะมาสร้างเป็นหลังคาชั่วคราวเพื่อกันนกกันนกกันที่ท่านจะเปื้อนเปื้อนฝุ่นขณะที่ขณะนั้นน่ะท่าน มีสีรองพื้นสีรองพื้นเป็นสีชมพูเป็นสีชมพูซึ่งตอนนั้นน้องนาบุญเล็กๆน้องนาบุญสักสองสามขวบน้องนาบุญบอกชอบพระสีชมพูชอบมากเขาชอบพระสีชมพูมากกว่าพระสีน้ำเงินเขาบอกว่าพระสีน้ำเงินนะเขากลัวเขากลัวเสร็จแล้วเมื่อสร้างวิหารเสร็จสร้างวิหารเนี่ยใช้เวลานานถึงสามปี ตอนที่สร้างพระวิหารเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ามีเงินนะคะไม่มีเงินหรอกก็ไปพม่าอีกไปพม่าไปพม่าก็ไปที่ที่พระเจ้ามโนหะพระเจ้ามโนหะนี่เป็นกษัตริย์มอญนะ มอญเนี่ยเป็นที่มาของเถรวาท เป็นรากเหง้าของเถรวาทเลยนะคะพระเจ้ามโนหะเนี่ยท่านมีศรัทธามากท่านถูกจับมาเป็นเฉลย เอามาไว้ที่พุกามพระเจ้าอนุรธาซึ่งเป็นกษัตริย์พม่าเนี่ยนะคะเมื่อจับตัว มาแล้วเนี่ยก็กักบริเวณกักบริเวณสิ่งที่ท่านทำก็คือท่านสร้างพระ ท่านสร้างพระเขาสร้างพระองค์ใหญ่เลยอยู่ในอยู่ในวิหารที่เราไปเนี่ยหลวงแม่ก็ไปนั่งคุยกับ โหนโหนโหนก็ก็นั่งทำนายอยู่ที่พื้นพื้นดินน่ะนะคะโหนถามว่าเนี่ยกำลังสร้างวิหารเมื่อไหร่จะเสร็จตัวเองไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเพราะว่า ไม่มีเงิน รอรอญาติโยมทำบุญเข้ามาเนี่ยนะคะเงินที่ทำบุญเข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับน้ำในลำธารที่ไหลมาเอื่อยๆเนี่ยนะโอ้ยกว่าจะ อะไรหนึ่งสลึงบรรจบให้ครบบาทนั่นแหละโอ้นานมากๆเลย เขาก็ให้เสียงทายหอย โยนไปเขาบอกสามปีสามปีสามปีเสร็จจริงสามปีเสร็จจริงตามคำทำนายของโหนพม่านะคะ เราฉลองวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด องค์พระน่ะสร้างเสร็จเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบแปดต้องจำนะว่าองค์พระก่อนก่อนวิหารสามปีนะคะ ที่สลักอยู่ข้างหลังองค์พระนะคะจะบอกเลยพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด พวกเราต้องเป็นนักประวัติศาสตร์ ต้องมีความจำอยู่กับหลวงแม่จะต้องมีความทรงจำที่ดีนะคะ ที่ฐานพระแกะสลักไว้เลยว่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด แต่ว่าพระวิหารเนี่ยเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อเราฉลองพระวิหารเป็นงานใหญ่ เป็นงานใหญ่จริงๆค่ะ จัดงานฉลองก็มีพี่ๆที่เขาเชิญนาฏศิลป์จากเชียงใหม่นะ มาร่ายรำเป็นนางฟ้าค่ะ ประมาณนางฟ้าแล้วเขาก็จุดอะไรที่เป็นควันๆขึ้นมาให้เหมือนกับอยู่บนเมฆนะคะ อยู่บนเมฆ แล้วบรรดานางฟ้าก็ร่ายรำ แล้วก็มีเทวดาองค์หนึ่งออกมานิมนต์หลวงแม่ประมาณนั้นนะคะ งดงามมาก งดงามมาก แล้วก็หล่อ แล้วก็อัญเชิญ พระไภสัชยคุรุองค์เล็กนะคะ เป็นแห่เป็นขบวนยาวมาเลย ไป ไปจน ไปจนถึงพระวิหาร แล้วก็เราได้สวดบทมหาสมยสูตร มหาสมยสูตร ซึ่งเป็นบทที่สวดในพิธีใหญ่ มหาสมัยนะคะ สมัยที่เป็นสมัยที่สำคัญ สำคัญในในการเปิดพระวิหารเนี่ยจะเป็นสมัยที่สำคัญมาก และวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น ถ้าหลวงย่ามีชีวิตอยู่ ท่านจะอายุ หนึ่งร้อย ปี ก็เลยเป็นการฉลองชาตกาลของหลวงย่าครบ หนึ่งร้อย ปีด้วยนะคะ เรื่อง เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ถ้าหากว่าเรา เรา เราเห็นถึง ซีเควนซ์ เห็นถึง เอ่อ การต่อเนื่อง การเชื่อมโยง ต่างๆ มันก็จะเกิด ใจของเราอะค่ะ ใจของเราเนี่ย เมื่อได้ เมื่อได้สัมผัสกับเรื่องราวที่เป็นมงคลที่เกิดขึ้นในวัดเรา ใจของเราก็จะฟู ใจของเราก็จะเบิกบาน เบิกบานนะคะ ก็เล่าเรื่อง เพื่อที่จะให้ลูกได้มีความเบิกบานในใจในวันนี้ ซึ่งเป็นวันพระนะคะ เป็นวันพระขึ้นหรือแรม เป็นวันพระขึ้นค่ะ เป็นวันพระขึ้นแปดค่ำนะคะ ให้ได้เบิกบานใจกัน ให้ได้มี บุญคือของฟูนะ ใจที่เป็นบุญ ใจที่มีบุญเป็นของฟู ใจเราก็ฟู เกิดความรู้สึกอิ่มเอิบ เกิดความรู้สึกเบิกบานในใจของเรานะคะ ผู้ปฏิบัติธรรมต้องเป็นผู้ที่มีใจเบิกบาน มันจะมีเรื่องเข้ามาเรื่องห้าร้อยอย่างที่มันไม่สนุกกับเราเลยนะคะ แต่เราก็ต้องก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นมาได้ แล้วเราก็ต้องสามารถที่จะรักษาใจของเรา ให้ใจของเราเนี่ยมีสมดุล มีสมดุล เราต้องไม่ลืมว่าเราออกบวชทำไม เราออกบวชเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองใช่ไหม และต้องเป็นประโยชน์กับผู้อื่น ถ้าเรานั่งหงิกนั่งงออยู่อย่างนี้ จะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นได้ไหม ไม่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะคะ เราจึงต้องมีความเบิกบานในใจ มีเรื่องกลุ้มใจ มี พระก็มีเรื่องกลุ้มใจเหมือนกัน แต่เรื่องกลุ้มใจเอาไว้เป็นเรื่องที่ตัวเองต้องย่อย เหมือนกับย่อยอาหารย่อย อุจจาระให้ผ่านออกไปนะคะของตัวเองแต่ว่าเมื่อเจอญาติโยมก็ต้องพูดในสิ่งที่เป็นมงคลเพื่อให้ญาติโยมที่เข้ามาวัดญาติโยมที่เข้ามาสัมผัสนะมีความ ฟูใจเขาฟูใจเขาเป็นกุศลใจเขาเป็นบุญที่ได้มาทำบุญวันนี้วันพระเล็กนะคะก็ขอให้ทั้งญาติโยมทั้งสังฆะนะคะมีจิตใจที่เบิกบานค่ะขอโมทนาค่ะ